โรงเรียนไหนๆก็มีคนชื่อเมเมลีดเมเนิร์ดหรือเมทอมแต่มีอยู่เมหนึ่งที่พิเศษกว่าเมอื่นๆเมไหนวะเออเมอไหนแล้วเมไหนอะ่ะก็เมไหนนั่นแหละชื่อมันคนที่น้านิ่งๆไม่ค่อยคุยกับใ,ใครอ่ะเมไหนเธอมีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้ ทุกครั้งที่เจอรุ่นพี่คนเนี้เธอ,อจะใจเต้นแรงลูกคาดและเมื่อเธอใจเต้นแรงเสียงอะไรอ่ะก,ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาแบบนี้เดี๋ยวไม่ไหนแกทำอะไรได้บ้างอะ่ะแล้วก็ปล่อยสายฟ้าได้ป่ะแล้วมันแรงสุดได้แค่ไหนหรอแค่สลบอ,อ่ะชาร์จมือถือได้ปะ่ะเอาไปเก็บเลยไปเราเห็นแกมองพี่เฟรมอยู่บ่อยๆอะ่ะ จะชอบพี่เขาเหรอน้องเมย์ไหนเย็นวันอาทิตย์นี้ว่างไหมอะแกพี่เฟรมเขาชวนฉันไปวิ่งวันอาทิตย์เนี้ยพี่เฟรมไข่เกียมแน่เลยวะ่ะไม่มั่นใจเลยอะเอาหน้ามันต้องมีสักวิธีหนึ่งแหละที่ไฟจะไม่ช็อตพี่เฟรมอะไม่ใช่เรื่องชอ็อตเราไม่รู้จะแต่งหน้ายังไงดีอะพี่เฟรมอะเขาไม่คิดเรื่องอะไรหยุ่มหยิมพวกนี้หรอก แค่ยิ้มอะ่ะก็น่ารักจะแย่อยู่แล้วเอาอย่างนี้ดีไหมพี่ขออัดฉีดน้องเมย์ไหนนะถ้าวิ่งแข่งชนะน้องเมยเป็นแฟนพี่นะ เมไหนไฟแรงเฟอ้อคิดจะชอบพี่เฟมเหรอเป็นแค่เมไหนอะ่ะก็น่าจะรู้ตัวนะว่าควรอยู่แค่ตรงไหนอยู่นะเมีดีแล้วกูเม,มลิดหนึ่งตุลาคมนี้ดูโรงไหนก็สนุก